สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกระติกกาแฟนะคะเก็บกาแฟนะคะ
แบบพกพา
แบบพกพา ตัวนี้ความจุ ศูนย์จุดสอง ลิตร ก็คือ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ คือขนาดเท่ากับถ้วยกาแฟร้อนปกติเลยนะคะ
ค่ะ
ขนาดแบบรูปทรงมันจะดูดีมีสกุลลุนชาติมากเลยนะคะ ลองปิดฝาดู น่ารักอะ่ะ มันจะออกแนวน่ารักน่ารักแล้วก็คูลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บความเย็นเก็บความร้อนได้ดีนะคะ ตัวนี้เก็บความเย็นได้
หกชั่วโมงค่ะ
ถ้าเก็บความร้อนได้
หกชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
แล้วมันสามารถจะเก็บความเย็นกับร้อนพร้อมกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้
ได้ก็แปลกแล้วนะคะ
ตัวนี้มีสามสีให้เลือกนะคะ
ตัวนี้ข้างในอ่ะ มันจะเป็นเวลา body ของฉันน่ะนะคะ มันจะเป็น body ของสแตนเลสแล้วก็มันจะมีคลิปความร้อนก็คือ พวกเนี้ยมันจะเก็บความร้อนได้ดี
ค่ะ
เก็บความเย็นได้ดีก็คือเป็นแบบ คือคุณภาพมันจะคนละแบบกับที่แบบกระติกน้ำแจกเนาะ แล้วก็สารตกค้างอะไรพวกนี้จะไม่มีนะคะ เพราะว่าของยี่ห้อนิโก้เนี่ย งานเนี่ยมาตรฐานงานผลิตเขาจะมาจากญี่ปุ่นนะคะ งานจะค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ตัวนี้มีสามสี มีสีอะไรมั่งคะ
สีขาวชมพูแล้วก็ฟ้าค่ะ
ขาวชมพูแล้วก็ฟ้า ตัวนี้สามารถจะสั่งเป็นพวกสินค้าพรีเมียมได้นะคะแต่ว่าจะเป็นพรีเมียมเกรด
ได้
เอ นะ ต้องบอกไว้อย่างนี้เพราะว่าราคาแรงนิดนึงนะคะ มัน มันจะแรงกว่าพวกแบบเหมือนพรีเมียมที่เขาไปแจกกลุ่มของ กลุ่มของ อ่า ถ้าเป็นแบบ save cost เนาะ แต่ว่าคุณภาพดีกว่าเยอะ คุณภาพดีกว่าเยอะนะคะ กระติกแบบนี้ เหมาะกับการใช้บ้านไหม ใช้เองก็สวยนะคะ
ค่ะ
สวยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ